ยังอยู่ที่การทดสอบถ่ายวีดีโอครับ นี่ผมลองปิดเสียงระบบ Dolby Atmos ของโทรศัพท์ดูนะครับ เสียงน่าจะไม่รู้ว่าจะต่างกันไหมนะครับ ตอนนี้ก็ฝนตกด้วยครับ พอได้ชุ่มฉ่ำครับ หลังจากที่ร้อนมาหลายวันครับ ปลายเมษาเจอฝนก็โอเคครับ จะมาดูระบบ สำหรับ Moto G32 ก็ กล้องหลัก 50 ล้านครับ เซนเซอร์ Gen 1 ของซัมซุง มี 3 เลนส์ครับ กล้องหลัก กล้อง macro กล้อง ultra wide สำหรับการถ่ายวิดีโอแล้วก็ ผมใช้กล้องหลักถ่ายนะครับ นี่เราก็มาทดสอบ การถ่ายวีดีโอในโหมดมุมมองคู่นะครับ คือถ่ายได้ทั้งกล้องหน้าและกล้องหลังพร้อมกันครับ แล้วก็ใช้เลนส์หลักถ่ายครับ แตะสลับเพื่อจะเลือกกล้องหน้าใหญ่กว่าหรือกล้องหลัง ใหญ่กว่าก็ได้ครับนี่ครับแตะสลับ เดี๋ยวก็จะมาฟังระบบเสียงกันด้วยนะครับ ผมลองปิดระบบ Dolby Atmos ของเครื่องดูไม่รู้ว่าเสียงจะเป็นไงบ้างครับ แต่ที่ดูนี่เราไม่สามารถเปลี่ยนเลนในการถ่ายวิดีโอได้นะครับ ในระหว่างที่เราถ่ายเนี่ยเรากดเปลี่ยนไม่ได้ครับ เราจะเลือกก็กล้องเลือกกล้องได้ แล้วก็ สำหรับโหมดภาพมุมมองคู่นะครับ เราก็สามารถเลือก แบ่งได้ครับ แบ่งอย่างละครึ่งก็ได้ครับ ครึ่งหน้าจอ จะได้เท่าๆกัน หรือสลับ กล้องหน้ากล้องหลัง ได้หมดครับ ตำแหน่งซ้ายขวา ถ่ายแบบแนวยืนครับ ได้เหมือนกันครับ เพื่อเราจะเดินทำวีล็อกวีอะไรต่างๆครับได้หมดครับ มันก็จะเป็นเลน ultra wide ครับ มุมมองในเลน ultra wide ครับผม ในมุมกว้าง ความละเอียดวิดีโอก็จะเป็น 1080p 30 เฟรมนะครับ แล้วเครื่องก็จะ fix มาเลยครับผมดู ไม่สามารถอะไร ลุกเล่นอะไรเรา นานวิดีโอครับไม่สามารถตั้งค่าอะไรได้มากมาย โหมดมุมมองคู่ก็ถ่ายได้ทั้ง กล้องราคา10 ล้านแล้วก็กล้อง ultra wide ครับแต่ macro จะถ่ายไม่ได้นะครับ ระหว่างถ่ายเราก็ ไม่ได้เปลี่ยนอะไรได้มากมายครับเปลี่ยนเลนก็ไม่ได้ครับระหว่างถ่าย ต้องกดหยุดถ่ายแล้วก็ไปเลือกเข้ามาใหม่ครับ แล้วก็ฝนกระหน่ำหนักเลยครับวันเช้านี้ก็ ถือว่าสุดยอดครับ รอมานานแล้วครับบรรยากาศฝนตก ก็ โมโตเครื่องนี้ผมก็ซื้อมาใช้เองนะครับไม่มีสปอนเซอร์อะไรก็จะลองดูปิด ระบบ WS Mode แล้วเสียงมันจะเป็นไงบ้างเดี๋ยวค่อยเช็คดูครับ